สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ FC นี่เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บชะอมกันนะคะพ่อนิ่มเดินไปก่อนแล้วค่ะนะคะ เก็บไปที่จำปาดงเนาะมันเยอะนะคะ FC จะกินกับส้มตำก็กิน อยากจะลวกก็ลวก อยากแกงก็แกงนะคะ นู่นพ่อนิ่มไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ไปลวกกินไปแกงกิน เราทำกินเลย เอาให้หมดเลยนะคะ เอาไว้ก็แก่แล้วก็มันจะได้ขึ้นอีกนู่นอีพ่อเก็บแล้ว เดี๋ยวเราไป เก็บด้วยกันโอ้ยหาทางไปบ่เห็นเลยบัดนี้
เดี๋ยวก็มาครับ
ไปทางใดพ่อ ทางนี้ใช่ไหมพี่ไปเมื่อกี้นี่
เออหาตัวแบบมัน
โอ้หายตูแบบละวานี่นะคะ ปิดจมูกก่อน เพราะว่ามันมีความหอม <laughs> ป้าดกเถอะเนาะพ่อ
ตกกำลังปลูกตา
FC ค่ะดูนะคะชะอมพ่อนิ่มตัดไปได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะเนี่ย โอ้ย แล้วให้พ่อมาตอนเนี่ยเด้อกิ่งมันนี่งามอีหลี
บ่มีมือ
เดี๋ยวลองตัวนั้นก่อนนะคะ ว่ามันได้ผลไหม อันที่พ่อทำไปน่ะ
ได้อยู่เด้อ
เออ นั่นแหละ
ถ้ามันออกมันก็ออกเลยนะ
บอกรากมันจะออกข้างนอกนะคะ
เราหุ้มไม่ทั่วเมื่อกี้นี่
ก็เลยรากมันเลยออกข้างนอกบ่
เออตอนนี้ต้องหุ้ม
นี่นะคะ เรามาเก็บกัน
เผื่อไว้
อุ้ย มีแต่ยอดอ้วนๆนะคะ นี่ ทุกคน มีอยู่หลายต้นเลยนะคะ นี่เราก็จะเอาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เอาให้จำเนาะริดเอาให้แบบนี่เลย เดี๋ยวมันจะได้ขึ้นมาอีกนะคะ นี่เราอย่าให้มันแก่ นี่ เก็บชะอมกันค่ะ อุ้ยงามอีหลี อ่อนไปนี่นะคะทุกคนป้าดอ้วนจะม่ำเลยไหนอีพ่อล่ะ ได้เยอะแล้วบ่มันก็จะได้เยอะอยู่นั่นแล้ว นี่นะคะพ่อนิ่มก็ได้เยอะแล้ว FC ดูสวยมาก เออ ก็เยอะนั่นแหละถึงให้มาเก็บเอา นี่ป้าดงามแท้เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บหน่อไม้ เพื่อนก็จะเอาไปได้นี่ ก็จะมาขอทุกครั้งเลยเด้
เออมันต่ำเลยเด้
เออ แต่ก่อนนี้บอกว่าให้เอามีดมาตัดด้วย เก็บแล้วก็
บอ
มีดสิริ
ขอยอยากได้แต่ยอดขอยว่าอยากทำละ
เออคอยอยากบ่อยากได้กลางเนาะ นี่นะคะ FC เก็บมาเก็บมา เดี๋ยวเราค่อยไปห่อใบตองนะคะนี่
หมด
ใบตองกล้วยมันก็จะได้สดใสเหมือนเดิม
หมดหมดหมด
นู่นหนูหวายก็มาด้วยนะพ่อเอ้ย
อ้าว
อันสั้นๆเราไม่เอาเนาะ
ไว้ต้น เออปล่อยไว้
ไว้รอบหน้า นี่นะคะ เก็บกัน โอ้ย อ้วนจะม่ำเลยนะคะ FC นี่อีพ่อก็เก็บเอาแต่ยอดแบบสวยๆนะคะ ยาวๆ ยอดสั้นๆไม่เอา ให้มันยาวอีก 2-3 วันนี่ก็ได้แกงอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าธนาคารอาหารวะพ่อ <laughs> ทำธนาคารอาหารไว้เหรอ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะคะ FC
ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านทุ่ง บ้านไร่
ผู้หลวง
มดก็เยอะต้น มันมาโต
นี่นะคะ มาตรงนี้อีกทีค่ะ FC ดูนะ นี่รู้สึกว่าจะแก่เร็วอันนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาไปตัดให้มันอ่อนนะคะ แต่ว่าเราก็จะเอาแบบนี่ค่ะ เอาแบบนี้เลย อุ้ยมดแดงไฟ
มด
เอาไปเคาะก่อนนะคะ นี่เอาแบบนี้เลยนะคะ อุ้ย อุ้ย มดกัดมือคอย
บ่ได้เอามีดมาเคาะ
นี่นะคะ โอ้เอาพ่อใส่เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวดูพ่อเก็บนะคะ FC ออนซ่อนหลายโห ใบเขาแบบอ้วนมาก แต่มดแดงไฟก็คนแล้วโห เด็ดนะ อุ้ย ดกมาก ถ้าได้แบบนี้เป็นร้อยนี่น่าจะได้ขายอยู่แล้วนี่
โอ้ย10 ต้นนี่ก็พอ
อันนี้มันพอกระเทินหรือเปล่า
พูดมด ต้นนั้นก็หลายเนาะ
ได้ทุกต้นเอาหมดทุกต้นเลยแหละ มดแดงไฟกระหลายค่ะพี่น้องอันนี้มีคนมาเก็บไปแล้วนี่เขาดิดเอาแบบนี้เขาเอาถิ่มแบบนี้เลยนี่อย่าให้มันอันนั้น เขาเก็บเอาเฉพาะแบบ เอามีดนะมาตัดเอาเฉพาะอ่อนๆ อันนี้ก็ดกมากค่ะ FC เอ้ยนี่แกงใส่ปลาแห้งนะคะสุดเลิศเลย หุ่นอีพอกับบุไปละ นอคานี่ก็แกงใส่ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะมียอด ฟักทองเพิ่มมาอีกละต่อไป นี่นะคะพ่อก็เก็บละ หน่อไม้ก็ได้แล้วนะคะหน่อไม้ที่จะไปต้มให้อิสระชิมอะ คุณพัดชิมได้แล้วนะคะ FC ท่านไหนมาก็อยากชิมก็ชิมเดี๋ยวค่อยสั่งกับแม่ออฟนะคะ ปีนี้ก็น่าจะไม่ได้เยอะค่ะหน่อไม้หวานนะน่าจะเป็นปีหน้า ที่จะได้ออกสู่ตลาดนะคะ โอ้ย นี่มดแดงไฟกะกัด
ไม่ใช่กินก็บ่พอบ่
อันหน่อไม้นั่นเหรอ กินกับพ่อหันได้เป็นร้อยก่อเนาะ นี่นะคะ FC เต็มตะกร้าเลย โอ้ยมดแดงไฟกัด มันก็ชอบเนาะ มดแดงไฟนะพ่อ นี่ มีแต่ยอดอวบๆเลย เก็บเอา แดดก็มาผัดเก็บผักหอมบัดนี้
หมดก็หลายเอ้า
เอ้าหมดกระไรแดดก็มาชะอมหอมตวดเลย
เอาเข้าไป
ยอดหนึ่งนะคะ FC ดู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 นี่ ยอดหนึ่ง โอ้ยหมดน้ำ ดูอีพ่อเก็บ แต่อันนู้นไม่เอานะคะสูงมากเอาเฉพาะที่มันต่ำ
จะไปหาซอยอีกอยู่
สอยไว้อันนี้บ่พ่อโอ้
ตรงนั้นที่มันอันนั้นก็
บ้าน FC ดูนะคะชะอมได้เป็นตะกร้า ตะกร้านี้ซื้อมาจากไอ ตลาดบ้านจานนะคะนี่
บาดเป็น
นี่นะคะชะอมได้แล้วค่ะทุกคนป้าดมีแต่หยอดงามๆเก็บไม่หมดนะคะหมดแดงไฟ นี่
หลายบ่
เยอะอยู่ค่ะ ได้หม้อแกงหนึ่งแล้วนี่นะ มันจะมีแต่ยอดอวบๆนะคะเราก็ ทำแบบนี้นะคะให้มันเท่าๆกันแล้วก็เอาใบตองกล้วยมาห่อนะพ่อ
เดี๋ยวเขาตัด
ใช่นะคะนี่ป้าด FC
บรรยากาศก็มืดฝนมาแล้ว
คึมๆโอ้ยสวยมากเลยค่ะ ถ้าให้ปุ๋ยนะคะยอดเขาจะเป็นสีทองเลย อันนี้นะคือปุ๋ยธรรมชาตินะคะที่ ใบตองใบไม้นะคะมันก็หักลงไปตรงโคนเง่าเนาะ นี่นะคะชะอมบ้านไร่นะคะป้าดงามอีหลีคุณค่ะ ได้หลายแท้ๆได้ตะกร้าหนึ่งนะคะตะกร้าใหญ่ๆเลย นี่ FC เอ้ย นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC นี่คลิปแรกแห้งหมานนะคะเดี๋ยวก็ไป เข้าไปประชุมแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะสำหรับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ก็ขอฝาก FC นะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ